คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง
ยันเขาหน่อย
เปิดตะกร้าให้แอฟดูเลยค่ะ
ช่วงนี้คุณคุณแฟนคลับคุณอย่าเพิ่งสตัน คุณสามารถกดออกไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยแล้วเนี่ย
ตอนนี้พี่แอฟบอกว่าฉัน stun อยู่ไม่ใช่แฟนคลับ stun
เดี๋ยวก่อนนะระหว่างนี้คืออันนี้เข้ามาเรื่อยๆแต่นี่ถอยไปเรื่อยๆทำไมทำไมถอยเก้าอี้ไปเรื่อย
อ่ะพร้อมครับพร้อม
อะไรคะคุณคุณค่ะคุณ อะไรเนี่ย
ป้าปุ๋ยส่งเข้ามาถูกจังหวะมากเลยค่ะ
รอก่อนรอก่อน เออ
อยู่ๆก็เกิดปรากฏการณ์มือถือเพียบเลยตอนนี้ ปรากฏการณ์กองทัพมือถือ
นี่เรารู้ไหมว่าแฟนคลับก็แคปหน้าจอรอแล้วตอนนี้
ไม่ ไม่ได้เขินอะไรนะ
พี่ชายพี่ชายของเขาด้วย
พี่ชาย พี่ชายต้องมาช่วยน้องนะ
เนี่ย อยู่ๆยอดยอดคนดูก็พุ่งขึ้นจะห้าพันแล้ว
อุ๊ยจริงด้วยด้วย
อะไรเนี่ยงงมาก
แสดงว่าไปเรียกเพื่อนข้างบ้านมารอแล้ว
เป็นคนข้างบ้าน
สรุปถึงแล้วใช่ไหมคะห้าร้อยถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอฮะถึงแล้วเหรอฮะ
ตกลงเราจะนับถอยหลังไหมอ่ะ
เพราะว่าเขามาดูพิกกี้เนี่ยแหละ
นี่เขา
รอดูพี่กี้นั่นแหละ
เขาบอกห้ามเบี้ยวเขาบอกคอมเมนต์มาแล้วห้ามเบี้ยวนี่หอ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมอ่ะรอค่ะรอ
เราให้ตกลงกันเองก่อนไหมให้เขาแบบกระซิบกันว่าเขายังไง
รอรอ ไม่พี่ พี่เขารอพี่เขารอหลักฐานพี่เขารอหลักฐานพี่เขารอหลักฐาน
เอ อ
มีหลักฐานไหมอะ
ส่วนตัว
เฮ้ย
ไม่เราไม่มองไม่มีใครรู้
ไม่มองไม่มองเหรอ
ฮะ ใครโทรมา อ๋อ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อ่ะมาผมผมได้ผมได้มา
ไม่เป็นไรเราเป็น lady
เออใช่ใช่ใช่
มา
ญาติผู้ใหญ่
ญาติผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่แล้ว
อย่า
แล้วแมวจะเต็มแล้ว
อ๋อ มันไม่เหมือนในละครนะ
ไม่ไม่เราเราจะพิสูจน์ว่า แก้มนั้นนุ่มขนาดไหนครับผม
โอเคแค่นี้
พี่ชายเป็น
เท่านั้นแหละ
เท่านั้น
เอาฉลอง
นนหกพันน่ะนนคนขึ้นหกพันน่ะ
เออ อยู่ๆยอดดูก็พุ่ง
เดี๋ยวคือต่อเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อต่อนะคะ